บ่ายวันที่ 17 เมษายน 2565 นายประจน ปรัชกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วย นางดวงจิต ปรัชกุล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ และคณะ ได้เดินทางไปกราบนมัสการ ประกอบพิธีสระเกล้าดำหัว พระเถระชั้นผู้ใหญ่ และไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง เพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงเทศกาลสงกรานต์ หรือประเพณีปี๋ใหม่เมือง ประจำปี 2565 โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมคณะ ได้ประกอบพิธีรดน้ำดำหัว พระธรรมเสนา เสนาบดี รองเจ้าคณะภาค 7 ที่วัดพระธาตุดอยสุเทพ ราชวรวิหาร และพระเทพโกศล ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7 ที่วัดศรีโสดา พระอารามหลวง การไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง และกราบนมัสการ รดน้ำดำหัว ขอพรพระเถระชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัดเชียงใหม่ ถือเป็นจารีตประเพณีที่ยึดถือปฏิบัติต่อเนื่องกันมา ตั้งแต่สมัยอดีต เพื่อเป็นการสืบทอดประเพณีที่ดีงาม และเสริมสร้างสิริมงคล เนื่องในช่วงเทศกาลสงกรานต์ หรือปี๋ใหม่เมืองของจังหวัดเชียงใหม่ นอกจากนี้ยังเป็นการแสดงความเคารพต่อพระสงฆ์ ซึ่งเป็นผู้นำในด้านพระพุทธศาสนา และได้บูรณาการการทำงานระหว่างคณะสงฆ์กับส่วนราชการในช่วงที่ผ่านมาอีกด้วย